สวัสดีค่ะ สำนวนไทยในการสื่อสารวันนี้ ขอเสนอ สำนวนที่ว่า ข้างนอกสุกใส ข้างในเป็นโพรง สำนวนนี้หมายถึงสิ่งที่ดูสวยงามแต่ภายนอก ส่วนภายในนั้นมีข้อบกพร่อง คนที่มองดูสิ่งนั้นแต่ผิวเผิน อาจเข้าใจผิด คิดว่าเป็นของดีของงามไปก็ได้ ฉะนั้นเราจึงไม่ควรดูอะไรโดยขาดการพิจารณา เช่นซื้อสินค้าที่ดูสวยงามแต่ขาดคุณภาพ ก็ต้องเสียใจภายหลัง สำนวนนี้ใช้ในการเปรียบเทียบ หมายถึงคนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงาม ดูประหนึ่งว่าร่ำรวย แต่แท้จริงอาจยากจน เพราะมีหนี้สินรุงรัง ดังสำนวนพูดที่ว่า ผู้หญิงคนนั้นใครๆก็คิดว่าร่ำรวย เพราะแต่งตัวทันสมัยหรูหรา แต่ที่จริงแล้ว ข้างนอกสุกใส ข้างในเป็นโพรง